เอาละครับวันนี้มาเข้าป่า ไกลบ้านนิดนึงนะครับมาหา ดูสมุนไพร ดีๆนะครับเนี่ยดูเป็นป่าใหญ่พอสมควรนะครับไกลบ้านนิดนึงแต่ว่าก็ยัง ถือว่าเป็นป่าที่ ชาวบ้านเข้ามา หาเก็บของป่าเก็บอะไรได้ครับเป็นป่าที่เขาอนุรักษ์กันเอาไว้นะครับ ลองดูครับว่าวันนี้เราจะเจออะไรบ้างแต่ว่านี่มาเจอแล้วนะครับ เนี่ยชุดแรกเลยนะฮะซึ่งถูกตัดไปแล้วนะครับเหลือแต่ตอแล้วก็กำลังรัดงามอันนี้จะเป็นต้นสมัดครับ นี่ครับสมัดหรือหัดสกุลไทยนะฮะนี่ ต้นเล็กเขานะครับนี่ อันนี้น่าจะเป็นสมัดใหญ่นะครับ นี่ครับพอเข้าป่ามาเจอเยอะเลยครับ นี่ก็คือ ราก อืม นี่นะครับรากบัญชีหรือเจตมูลเพลิงนะครับนั่นก็เปราะหอมเนี่ยครับ เนี่ยครับพอเข้ามาเนี่ยยังไม่ถึงสิบเมตรเลยเราเจอแล้วนะครับตั้งหลายต้นนะครับ นี่นะครับซึ่งในตำรับยาอย่างตัวนี้เนี่ยก็อาจจะเรียกว่าเจตมูลเพลิงก็ได้นะครับ เนี่ยอย่างแถวบ้านเราเรียกบัญชีใช่ไหมเนี่ย รู้จักไหมเนี่ยรากบัญชีเนี่ย เนี่ยครับ เนี่ยครับไม่รู้จักจริงเนี่ยรากบัญชีเนี่ย อันเนี้ยเด็ก ท้องขึ้นอ่ะหมายถึงว่ากินเข่าไปเราอาหารไม่ย่อยร้องกระจองงอแงเนี่ย เอารากเขาไปฝนฝนใส่น้ำซาวข้าวแล้วก็ให้กิน นะฝนกับน้ำข้าวให้กินเนี่ยหาย หรือว่าเอาทาท้องก็หายเหมือนว่าหายหิงอ่ะ หายหิงก็ใช้พวกนี้แล้วเว้ย นะครับวันนี้นาเขาพามาครับ โอ้วันนี้ป่าใหญ่นะครับนี่แม่ถ้ามีเวลาอาจจะใช้เวลา นานนิดหนึ่งแต่ว่าวันนี้เรามารู้จักป่ากันก่อนนะอ่ะไปดูครับว่าเราจะเจออะไรบ้างครับ หืม ไปทางไหน อ่ะมีไกด์นำทาง ดูสมุนไพรด้วยครับวันนี้ เออต้นนี้ เจอแต่ว่ายังยังนึกชื่อไม่ออกเนี่ยนะครับต้นนี้เจอบ่อยเนี่ย มีหลายต้นด้วยอยู่นี่นะครับ นี่ต้นปรงเจอก่อนเลยนะครับปรงจะเป็นสัญลักษณ์ของป่าโปร่งครับป่าไม้เต็งรังนะครับ